สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel ค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เรือวิ่งมานี่แล้วนะคะนำโดยหัวเรือลากเป็นเรือไม้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเรือดูเรือโป๊ะนะเรือโป๊ะขนาดใหญ่มากท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ จุดนี้จุดแม่น้ำเจ้าพระยานะคะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจดีย์องค์เหลืองๆนะคะองค์เหลืองๆเป็นเจดีย์พระศรีสุริโยไทยนะคะตามประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาสมัยที่เราเรียนกันเลยนะคะ กำลังบูรณะอยู่ค่ะ สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูง เรือลากจูงชุดนี้ลำใหญ่มากเรือโป๊ลำใหญ่ท่านผู้ชม โอ้สี่ลำเลย คุมบะเต็นมาอย่างดีเป็นเรือโป๊ะตีเปล่าที่คุมบะเต็นเพราะว่าเรือพวกนี้จะบรรทุกน้ำตาลหรือไม่ก็ข้าวสารนะคะ หัวเรือลากชื่อเสน่ห์รุ่งเรืองนะคะท่านผู้ชม มีเครื่องซักผ้านอนแอร์นะคะ <laughs> ไม่ธรรมดา โป๊ะลำใหญ่นะคะท่านผู้ชมดูนะ สูงใหญ่มากท่านผู้ชมสูงใหญ่เพราะว่าเรือบรรทุกน้ำตาลกับข้าวสารจะเป็นเรือโป๊ะขนาดใหญ่นะคะคุมพัดเต็นท์ผ้าใบมาอย่างดี ขนาดเรือโป๊ะตีเปล่าเนาะก็กันฝน ลงไปในเรือด้วยนะ โอ้ ไม่มีเรือตรงท้ายนะคะท่านผู้ชม โป๊ะสองลำหลังนี่ไม่ได้คุมบัตเตนท่านผู้ชมเรือเวียงมาหาเราเรือโป๊ะลำสุดท้ายเวียงมาหาเรานะคะ ไม่มีเรือตรงท้ายเรือเวียงมานี่เลยโหเข้ามาใกล้มาก โอ้ เข้ามาใกล้มากๆเลยท่านผู้ชม ได้ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ ว้าว อู้ ลำใหญ่มากๆเลยค่ะสูงใหญ่เลยค่ะ สี่ลำวิ่งไปจิ้วฉิวไปป่าโมกอ่างทองนะคะท่านผู้ชม ดวกก็มาเที่ยวอยุธยานะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านแม่ตุ้มเชิญชวนนะคะชาวอยุธยายินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อ๋อวิ่งไปนู่นแล้ว เดี๋ยวตุ้มให้ดูอีกหนึ่งขบวนนะคะท่านผู้ชมตามหลังมา อันนี้ก็ต้องรีบ ทำการส่งสินค้านะคะเดี๋ยวหน้าฝนหน้าน้ำมาหน้าน้ำหลากก็เดินเรือยากลำบากเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็เริ่มฝนตกแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตุ้มให้ดูอีกหนึ่งขบวนค่ะตามหลังมา มาแล้ว โอ้เรือลากเป็นเรือไม้เหมือนกันนะผู้ชม เรือโป๊ะขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ เสียงคุยวอคุยวอมาวิทยุสื่อสารนะคะคุยกัน โอ้มีแกว่งมีเอียง อ่านที่เรือไม่ชัดนะคะท่านผู้ชมอ๋อเห็นแล้วค่ะเจริญสมบัตินะคะ หัวเรือลากเรือไม้ชื่อเจริญสมบัติค่ะ เรือกระบวนหน้าก็วิ่งไปนู่นแล้วนะคะ ลำนี้ไม่ขบวนนี้ไม่เข้ามาใกล้เราค่ะเบี่ยงชิดซ้ายไปฝั่งนู้นนะคะ สีเรือโป๊ะเหมือนกัน มีป้าเต็นเตรียมไว้คุมเหมือนกันนะคะต้องบรรทุกไม่น้ำตาลก็ข้าวสารเหมือนกันนะคะเรือโป๊ะขนาดใหญ่นี้จะไม่บรรทุก ทรายหรือดินนะคะ ไปทรายกับดินลำเล็กกว่านี้ค่ะ เสียงเครื่องหัวเรือลากดึงเสียงเครื่องลั่นๆเลยนะคะท่านผู้ชม เวียงค่ะเรือโป๊ะลำสุดท้ายเวียงนะคะมีพี่สลัง <laughs> พี่สลังคุมเรือด้วยนะคะ บกไม้บกมือให้ตุ้มมีน้องหมาด้วยท่านผู้ชมมีน้องหมาด้วยนะคะน้องหมา เจ๊ดูน้องหมา เรือลำใหญ่มากท่านผู้ชม โอ้ วิ่งกันแบบยาวๆนะคะสองขบวนแม่ตุ้มให้ชมวันนี้นะคะสองขบวนโอ้หัวเรือล่างเอียงท่านผู้ชม อ่า โอ้โหแถไปแถมาเลยนะคะหัวเรือล่างท่านผู้ชมเห็นไหมไกลๆเลยนะคะ วิวทิวทัศน์ชายแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากเลยท่านผู้ชม ชมเรือลากจูงกับ Mae Tum Channel นะคะวันนี้ให้ชมสองขบวนยาวๆเลยเรือต้องรีบทำงานแล้วนะคะเดี๋ยวน้ำมา น้ำมาแม่น้ำเจ้าพระยานี่สุดขอบนู่นเลยนะคะท่านผู้ชมสุดขอบนู่นเลยนะความ ที่ว่าน้ำเยอะนะคะสุดขอบนู่นเลย น่ากลัวมากๆแม่ตุ้มก็มาถ่าย เรือช่วงน้ำท่วมจุดนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวปีนี้ก็จะไปไลฟ์สดที่แยกวัดพนัญเชิงนะคะท่านผู้ชมช่วงน้ำท่วม สะดวกก็มาเข้ามารับชมแม่ตุ้มไลฟ์สด ช่วงเรือเข้าทางแยก หน้าวัดพนัญเชิงนะคะสามแยกน้ำวนแยกปรับเปลี่ยนนะคะ สะดวกก็เข้ามาถูกใจก็กดสับตะไคร้ไว้นะคะกดสับตะไคร้ไว้เวลาตุ้มมีคลิปใหม่ๆ นะคะแล้วก็ขึ้นไลฟ์สดก็จะเด้งไปหาท่านผู้ชมนะคะ เอาไว้ชมกัน เอาไว้ดูว่าระดับน้ำ หน้าน้ำแล้งกับหน้าระดับน้ำท่วมนี่เป็นอย่างไรนะคะ แตกต่างกันยังไงเนาะ แม่ตุ้มขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะคะท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับตุ้มได้นะคะตุ้มอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็พี่ชาวเรือโป๊ะชาวเรือลากจูงด้วยนะคะท่านผู้ประกอบการนะคะที่กดสับตะไคร้ตุ้มไว้นะคะเข้ามาพูดคุยแนะนำต่างๆนานาได้นะคะติเตียน <laughs> อะไรดีอะไรไม่ดีเข้ามาบอกกล่าวตุ้มได้นะคะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเข้ามาพูดคุยกับตุ้มนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงโอ้โหเสียงนกร้องเสียงนกธรรมชาตินะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะกราบขอบคุณงามๆนะคะ ที่มากด subscribe เป็นกำลังใจให้ตุ้มนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เรือวิ่งไปไกลมากแล้วตรง วัดท่ากระร้องนะท่านผู้ชม ลำที่สองขบวนที่สองอยู่วัดท่ากระร้องอยู่ตรงเรือนั้นนะคะ เรือเห็นไกลๆลุงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณงามๆไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมบรรยากาศสวยมาก ไปแล้วนะคะ